มาดูการเฉลิมฉลองเทศกาลเดือนยี่เป็งนะครับหรือว่าเทศกาลวันลอยกระทงเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าของพี่น้องไทยใหญ่นะครับ ก็มีการ ทำโคมลอยขนาดใหญ่นะฮะคนเหนือก็จะฮ้องว่าว่าวไฟนะครับแล้วก็ ห้อยพลุหรือว่าบอกไฟเป็นจำนวนมากนะครับ ลอยขึ้นไปด้วยนะครับ นี่เป็นภูมิปัญญาพญาพื้นบ้านของคนพี่น้องไทยใหญ่นะครับพี่น้องไทยใหญ่เวลาเขาไปเมืองเชียงตุงหรือว่าประเทศพม่าเขาก็จะเล่าว่า พี่น้องไทยใหญ่กับพี่น้องคนเมืองนะเขาฮ้องว่าพี่น้องคนเมืองเป็น ไทยน้อยนะเป็นพี่น้องเดียวกันนะ เขาจะฮ้องตัวเขาว่าเป็นปี้นะคือเป็นไทยใหญ่นะแต่คนเหนือหรือว่าคนเมืองเขาเขาจะฮ้องว่าเป็นไทยน้อยนะก็จะมีวัฒนธรรมหรือประเพณีคล้ายๆกันนะฮะคือถึงช่วงเทศกาลนะ ทางเหนือทางเชียงใหม่ก็จะฮ้องว่าว่าวไฟนะก็จะติดไฟเข้าไปกับโคมลอยด้วยนะในช่วงกลางคืนนะเมื่อโคมลอยลอยขึ้นไปถึงข้างบนนะพลุเหล่านี้ก็ จะแตกนะครับส่งประกายและสีสันมีควันไฟพวยพุ่งนะฮะ ก็เป็นภาพที่สวยงามลอยอยู่บนท้องฟ้านะครับ พอถึงกลางวันก็มีว่าวลมนะฮะหรือว่าโคมลอยเหมือนกันนะฮะ ก็จะ เอาควันลมเข้าไปในว่าวที่สร้างด้วยกระดาษที่ใช้ทำว่าวนะ เมื่อควันบรรจุเข้าไปในโคมลอยนั้นก็จะทำให้อากาศภายในโคมลอยนั้นเบานะ ก็จะลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะ ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งนะฮะเป็นสีสันในช่วงเดือนยี่เป็งหรือว่าประเพณี Loykratong นะมีพลุมีตะไลไฟสีมีควันนะห้อยอยู่ข้างล่างนะ ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาปัญญาของพี่น้องไทยใหญ่ที่สวยงามนะฮะก็นำภาพแบบนี้มา ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับก็เป็นความสุข เล็กๆน้อยๆนะครับในช่วงเทศกาล วัน Loykratong หรือประเพณีเดือนยี่เป็งของทางเหนือล้านนาเฮานะครับ